สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะยุทธก็ ถ้ามีเวลาว่างนะครับ ก็จะพยายามทำคลิป แล้วก็อาจจะมีการไลฟ์สดด้วยนะครับ ในเรื่องของการแก้ปัญหานะฮะเกี่ยวกับพวกแอปเงินกู้เถื่อนนะฮะที่พวกเราเจอกันอยู่ทุกวันนี้ในสังคมไทยแล้วเนี่ยนะครับ เจอกันเยอะทั่วประเทศเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเพิ่มแบบหนักหน่วงก็เนี่ยแหละจากพวกแอปนะครับ ก็มีพี่ๆหลายคนนะครับเขาก็ผ่านได้แล้วเนาะก็มีแชทเข้ามาบอกบ้างอะไรบ้างนะฮะยุทธก็ยินดีด้วยเสมอนะครับ ก็ดีใจแทนนะครับที่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ ลดในภาวะของหนี้สินนะครับที่ เราไม่ต้องไปจ่ายมาแล้วอะนะเราไม่ต้องไปจ่ายมาแล้วไม่ต้องกลัวแล้วอะไรประมาณนี้นะอย่างพี่ท่านนี้ก็บิดมาได้เดือนนึงแล้วนะครับ ก็มี KM เงินไวแล้วก็แฟดนะครับเนี่ยยอดให้เดาเลยหลักหมื่นอยู่แล้วครับแค่มีไอ้ตัวแฟดนี่ก็หมื่นแล้วนะหลักหมื่นแน่นอนนะครับลูกยงลูกย่อยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดนะฮะก็พี่เขาก็ทำตามที่ผมแนะนำนะฮะตอนนี้ก็ไม่โทรตามคนรอบข้างแล้ว ก็ดีใจด้วยครับเนาะมันผ่านมาได้1เดือนอะ1เดือนนี่โอเคแล้วนะครับแล้วเป็นผู้หญิงด้วยเนาะผู้หญิงอะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ จิตตกเนาะเครียดซีเรียสอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับพวกแอปพวกเนี้ยกลัวการโทรทวงหนี้สินอะไรประมาณเนี้ย กดดันโทรหาคนรอบข้างเนี่ยยิ่งเป็นผู้หญิงอะ่ะผมเข้าใจนะว่าต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเก็บกดไว้กับตัวเองนะไม่เหลือเลยฟุ้งซ่านเครียดไปหมดแหละก็พยายามนะพยายามเข้าไปดูในโลกโซเชียลนะครับดูคลิปดูไลฟ์สดนะฮะหรือดูช่องอื่นก็ได้นะครับเขาก็อาจจะมีการแนะนำมีการเตือนภัยแบบนี้เยอะแยะนะครับแต่หลักๆแล้วอ่ะส่วนมากก็ช่องของยุทธนะครับที่ทำมานานเขาก็เลยได้เข้ามาศึกษาเข้ามาดูนะครับ บางท่านเนี่ยไม่ได้คุยแชทส่วนตัวหรอกนะครับแต่ว่าติดตามนะครับติดตามดูคลิปเก่าๆบ้างนะคลิปใหม่ไลฟ์สดเก่าๆไลฟ์สดใหม่ๆนั่นแหละเขาก็แก้ไขได้ด้วยตัวเองเหมือนพี่ท่านนี้แหละนะครับก็ผ่านมาแล้วเดือนนึงนะจริงๆอ่ะมันก็เริ่มเบาบางตั้งแต่3อาทิตย์แล้วนะเข้าอาทิตย์ที่3ก็มีแต่ข้อความแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ได้จ่ายแล้วอ่ะ นะทวงยังไงเราก็ไม่จ่ายติดต่อยังไง ก็ไม่ได้เพราะเราปิดทุกช่องทางนะครับ ที่มีปัญหาหลักๆของเราก็คือคนรอบข้างว่างั้นแหละเนาะเราก็ค่อยๆพูดกันไปนะครับก็ใจเย็นๆคือปัญหาพวกนี้มันต้องเจอทุกคนอยู่แล้วโทรหาคนรอบข้างเนี่ยใครไม่เข้าใจก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะครับก็ ปล่อยเขาก่อนนะครับให้เวลามัน ผ่านไปเรื่อยๆเชื่อยุทธเดไอ้พวกสินเชื่ออะไรอะฉับไวมงคลใช่ไหมที่น้องอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับกลัวมากนะฮะจิตตกเครียดคือจะบอกเลยนะไอ้สินเชื่อไอ้ฉับไวมงคลเคอะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่มันไม่เหมือนไอ้พวกแฟดไอ้พวกเงินมีความสุขอะไรพวกนั้นอ่ะที่แบบหยาบคายสุดๆแล้วนะครับมีการประจงประจานกันเยอะแยะนะฮะแต่ถ้าเป็นฉับไวมงคลเนี่ยไม่ว่าคุณจะได้แบบ จ่ายภายใน7วันหรือว่าจ่ายเป็นงวด15วันจ่ายทีหลายงวดอย่างเงี้ย หยุดเถอะนะหยุดจ่ายนะครับน้องไม่ต้องกลัวหรอกเชื่อพี่เนี่ยไอสินเชื่ออะไรพวกเนี้ย ประมาณเดือนนึงนะครับก็เหมือนพี่ท่านแรกกันแหละนะครับที่เขาทักเข้ามานะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาเห็นคลิปกันไวๆเนาะก็ฝากแชร์ด้วยละกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะไม่ใช่ว่าเรื่องเล็กนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับสังคมไทยนะครับที่เจออยู่ทุกวันนี้ไม่งั้นน่ะไม่มีผู้ติดตามถึงแสนถึงล้านคนอย่างนี้หรอกเข้ามาดูกันโอ้โห ระเนระนาดหมดนะครับแล้วยังมีอีกหลายๆท่านนะครับที่ยังไม่ได้เจอคลิปของผมอะยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยละกันนะฝากแชร์ไปหน่อย ผมไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วคุณมาเครียดกันแบบนี้แล้วคุณจะทำอะไรต่อไปได้อะ คุณทำงานได้ไหมอะคุณก็คิดแต่เรื่องพวกนี้นะครับเข้าใจนะไม่ผมไม่รู้นะว่าคุณจะตั้งใจกู้หรือไม่ตั้งใจกู้อะแต่ถ้าคุณได้กู้มาแล้วเนี่ยแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยคุณต้องหยุดนะครับคุณอย่าปล่อยปละละเลยคุณคิดว่าคุณหมุนเงินทันอย่างงู้นอย่างนี้ เข้าใจว่าหมุนทันแต่คุณลองย้อนกลับไปคิดคุณเสียดอกไปเท่าไหร่ รู้งี้น่าจะหยุดตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยพอหลักพันแล้วขึ้นไปหลักแสนได้คุณตกใจตัวเองไหมอ่ะ หรือว่าชินชา หรือว่ามันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่ฮะไม่มีใครคิดหรอกว่าจากหลักพันจะเป็นหลักแสนได้ ไม่เคยนะครับก็เนี่ยเอามาคิดเมื่อ จะสายไปเนี่ยแหละ นะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะเหตุการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นจริงยุทธก็เอาเรื่องจริงมาพูดให้พวกเราฟังนะครับอยากให้ทุกคนน่ะ วิเคราะห์นะครับแล้วก็นำปรับไปแก้ไขนะครับแนวทางของตัวเองในครอบครัวสังคมของตัวเองที่ตัวเองอยู่นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกันจริงๆนะครับบางคนแก้ง่ายบางคนแก้ยากนะครับเกี่ยวกับปัญหาพวกแอปเถื่อนอะไรพวกนี้ มันขึ้นอยู่กับ ครอบครัวคุณด้วยสังคมคุณด้วยนะครับมันไม่เหมือนกันนะฮะก็พยายามหน่อยแล้วกันนะฮะยุทธก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนก็ขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านปัญหานี้ไปได้นะยังไงก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆแล้วกัน